เย้
ยังอยู่ด้วยกันนะครับแน่นอนใน Channel V Thailand ในแอมแซมกับวันพิเศษวันนี้นะครับครบรอบ 15 ปี Channel V Thailand ของเรา
ครับ
แน่นอนนะครับผมศิลปินนะครับยังคงทยอยมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเราอยู่นะครับและตอนนี้นะครับมาอีก 2 หนุ่มนะครับศิลปินจาก True Fantasia นั่นเองนะครับตุ้ยแล้วก็ต้นจาก AF ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตุ้ยฮะสวัสดีครับต้นฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
แม่
สุดยอดเลย
เป็นไงบ้างครับ
เอา
ฮะ
มาถึงแล้วยังไม่ถอดหมวกอีก
ไม่ใช่ครับนั่งเครื่องบินมาลืมถอดฮะ
พี่ ไอตอนที่เตรียมมาไม่ใช่มุกนี้
เออพี่เตรียมมามุก
เปลี่ยนเร็วเลย
เฮ้ยนายพูดเขาก็รู้ว่าเราเตรียมนี่โอ้โหนายนี่
ไหนอ่ะ เฮ้ยที่นี่รายการสดไม่มีเตรียม
อ่าครับผมถ่ายสดอย่างเดียวแต่มุกเตรียม
ไม่มีเตรียมครับผม
เพราะ
เดี๋ยวก่อนสิ่งที่อยากถามเรื่องของเรื่อง
อะไรครับ
วันนี้วันเกิด
ฮะ
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกันมาเลย
เราก็เป็นแมนอยู่แล้วเราก็มากินฟรี
จริงๆเนี่ยเรามีมอบกระเช้าก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อกระเช้า
เรามอบมาข้างหน้าแล้วพี่
ว่ากระเช้าแล้ว
ไปมอบข้างหน้า
ครับผม
โอเคยัง
แต่ใจ
เลยเหรอ
หยวนพี่
จริงๆเราอยากมากินฟรีมากกว่า
แล้วเป็นไงฮะอาหารครับเตรียมไว้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
โอ้ยอร่อยมากครับผม
ฮะ
โอ้โ
นะ
เพลิน
ห
อิ่มจังตัง
เลยเพลิน
ครับผม
อยู่ครบ
ครับ
ครับ ไม่เขาเรียกว่ากินออกอากาศด้วยนะคนเต็มไป
เออ
เป็นไงความ
หมดเลย
เออ
รู้สึกนี่
ฮะ
ครับ
ที่เดินเข้ามาแล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆศิลปินจากแบบทุกค่ายเลยนะฮะที่มา
ครับผม
วันนี้เหมือนแบบว่ามางานเลี้ยงแบบที่แบบ
อบอุ่น
ขอบคุณนะ
อบอุ่นมากๆไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่า
ฮะ
อืม
แฟนๆที่มารอดูนะครับ
ใช
ใช่
ผมวันนี้แบบ
่
ผู้คนคับคั่งมากครับทั้งดาราศิลปินแฟนๆเพลงครับผม
แน่นมาก ฮะ
อ่า
เต็มไปหมดเลย
วันหนึ่งพวกศิลปินเกาหลีอ่ะที่แบบว่ามาแบบแฟน
ใช่ไหม ดูแบบ
โอ้โ
ฮะ
งานใหญ่งานบิ๊กลงทุน
ห
ใช่ใช่
เยอะ
ครับผม
ใช่
ทุกอย่างฟรีหมดอ่ะ
ครับ
เอ้ยจะพูดให้ดูดีหรืออะไรนะพี่
เอา
เล่นเราเองด้วยนะพี่นะ
<laughs> เนี่ยไหน
เออ
ทั้งสองคนคำว่าโตมาด้วยกันกับ
ครับ
Channel V Thailand เนี่ยเป็นไงเราโตมาด้วยกันยังไงบ้างกับ
ครับ
Channel V
สำหรับผมเนี่ยก่อนเข้าวงการบันเทิงอีก
กี่ปีแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เยอะนะ
เยอะ
เยอะมากนะฮะอันนี้15ปีตอนนั้นผมก็ประมาณ
เออ
โอ้ย
13 จะบอกว่าถ้าเกิดสมัยก่อนยังไม่ใช่ช่องทงช่องทูนะสมัยเป็น UBC เปิดมาเจอนะ Channel V เนี่ย
ครับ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 โอ้โหของจริงของจริง
ใช่ใช่
นะเปิดมาอยากฟังเพลงอะไรเจอครับ
ของจริง
Channel V
ครับผม
ใช่
อยากจะฟัง
เออ
เราเปิดเราเปิดหมด
ทุกแนวครับทุกแนว
เหมือนแบบตอนนั้นเรา
ทุกสังกัดด้วย
ดูศิลปินคนอื่นๆเขาแล้วแบบว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาแบบเฮ้ยเข้ามานั่งอยู่ในนี้พูด
ใช่
ร่วมพูดคุยกันด้วย
ใช่ไหม
ตอนนั้น
อ่า
พี่เอกอายุยังน้อยๆอยู่คิดดูตอนนี้พี่เอกเท่าไหร่
นี่เขาเรียกว่ารุ่นเนื้อดินครับพี่ปล่อยตอนแรก80 บาทตอนนี้ขายเป็นล้านฮะ
รุ่นอะไรนะรุ่นอะไรนะ
เนื้อดิน
รุ่นอะไรนะ
รุ่นเนื้อดินพี่
เนื้อดินต้อง
อ๋อ
คล้ายๆพระพี่คล้ายๆพระ
ส่อง
เนื้อดินแบบว่า limited edition ด้วย
ใช่ครับ ตอนแรกขายให้ประชาชน80 บาทครับตอนนี้ปล่อยเป็นล้านแล้วฮะ
เฮ้ย
รุ่นนี้ไม่ขายแล้ว
ทำเป็นพูดทำเป็นพูดเก่งจริงว่าคุณใช้เวลาแค่วันสองวันแก่ได้เท่าพวกเรา
นะ
เฮ้ยดีแล้วอันนี้เท่
ผมว่าดินรุ่นนี้เริ่มแตกครับ
บ้านะฮะ
อ่ะ
เอาเราเล่นเราเล่นฮะ
ไหนๆแน่นอนนะครับอยู่กับ Channel V Thailand ของเรามาแล้วก็มีเกมสนุกสนุกนี่
ครับ ครับ
ฮะ
ผมเห็น
ในวันนี้นะครับมา
พี่คิดกันนานมากแล้วคำถามเนี้ย
ง่ายๆเรามี
อยากรู้จังเลยเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกันหนังสือทำนายฝันอยู่ไหน
ว่าอะไรนะครับคิดไม่ออกฮะ อะไรครับพี่
นี่ นี่
อ่า
ของรางวัลเราเป็นหนังสือทำนายฝันฝันพยากรณ์
ครับผม นี่สมัยยายผมป้าผมก็ใช้นะ
อ๋อ
ผมอยากได้มากเลยพี่
เล่มเนี้ย
อยากได้ป่ะ
ดูเป็นหนังสือที่มีค่ามากจริงนะ
ฝันอยู่บ่อยอะพี่ นี่กติกาง่ายๆเดี๋ยวเราจะพูดถึงเล่าเรื่องราวที่อันนี้คือเรื่องจริงพี่เพิ่งฝันมาเมื่อ2 คืนที่ผ่านมาฝันเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังและให้ตีออกมาเป็นเลข
โอเค
ครับ
อืม
ตีออกมาเป็นเลขแล้วบอกมาว่าเลขอะไรแล้วมันตรงกับที่พี่คิดไว้หรือเปล่า
เออ
อืม
คือเราจะตีฝันของเราเองฮะแล้วให้พี่ตุ้ยกับต้นเนี่ยบอกว่าเราตีเลขอะไรออกมาจากฝันของเรา
ใช่ ไม่ยาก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 
อย่างนี้พี่ก็โกงได้ดิ
ไม่โกง
อ้าวแล้วจะรู้ไงอ่ะ
พี่เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วใช่ไหมครับ
ในหัว
เฮ้ยผมยังไม่ได้เขียนเลยพี่
อ้าว เขียนไว้ก่อนนี่
ผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
มันโกงได้
เล่ามาเล่ามา
มีปากกาไหมมีปากกาป่ะมีปากกาขอปากกาขอปากกาเดี๋ยวจดไว้ก่อนเลย
เอาจดไว้ก่อนเลย เขียนไว้ก่อน
ได้
จะได้เข้าใจตรงกัน
โถเรามาแฟร์อยู่แล้ว
มา
พี่เมื่อกี้เตรียมอะไรไหม
ของ
อ้าว
ของคุณนี่ผมเขียนให้คุณก่อนผมเขียนให้คุณก่อน
เออ
เฮ้ยนี่มันในห้องส่งหรือว่ามันอยู่บ้าน
เลขสามตัว
บ้า
เนี่ย
ผมเขียนให้คุณกันดิ
เลขสามตัวพี่เลขสามตัว เลขสามตัวเขาบอก
สามตัวเหรอของคุณสองตัวพอ
สรุป2หรือ 3 2 หรือ3
เขาเปลี่ยนให้ผมทั้งนั้นอ่ะ
2หรือ 3
เดี๋ยวก่อนนะของผมรู้ละผมโอเคพร้อม
56
ข้อแรกสองตัวยัง
ยัง
อ๋อ
เมื่อคืนเนี่ยผมพี่ฝัน
ไหนบอก2 วันที่แล้วพี่
ก็เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งค่อยเป็นคืนก่อนนู้น
อ๋อครับครับครับ
โอ้
โอ้
กี่ข้อเนี่ยกี่ข้อ
สองข้อพอ
2 ข้ออ่ะ
ข้อแรกเมื่อคืนพี่ฝันว่าตุ้ยกับต้อนเนี่ยเล่นหมากเก็บ กันอยู่สองคน
หมากเก็บหมากเก็บใช้5 อัน
ยังพี่
ตีไงผม
ไม่รู้
ก็วิเคราะห์ไง
แล้วไงไม่รู้ไม่แน่
มาเก็บ สองคนสองคน
หมากเก็บ 5 อัน5 2
สองก็คือสองคนไง
2 2 5 5 2
หมากหมาก หมากเป็นเลขอะไร
หมาก
หมากนี่เวลาเขาเล่นหมากเก็บเขาเล่น5 อัน
ไม่ใช่เวลายายกินอ่ะ
อยากกินหมากก็
ไม่ใช่เขาหมากเก็บ
จะบ้าเหรอพี่คนละหมากกันนะฮะอ้าวต่อ
นะ เฮ้ย
ต่อ
หมากเก็บมันมีเป็นแบบโซ่โซ่ด้วยโซ่
โซ่โซ่โซ่เขาเก็บเป็น
ใช่ครับ
โซ่มันก็สี่ไงโซ่สี่
5 อัน
โซ่สี่
4อ่ะเป็น 5 4 2
สองสี่
2 4
อ่ะ
สามตัวใช่ไหม
สองตัวนี้สองตัว
แล้วพี่เขาจะเล่าจบ
ผมเอางี้ดีกว่าผมจะบอกว่าคิดเหนือกว่านั้นครับพี่เอกไม่มีทางตีหวยออกมาแบบเป็นธรรมดาแน่นอนครับ
โอ้
อ่ะ
ครับ
อ่ะครับอ่ะ
เล่าว่ะ
ตอบว่า
ต่อ
เล่นหมากเก็บเอาจบแล้วเหรอเนี่ย
บอกเลยเนี่ย จบแล้วเนี่ย
แค่เล่นหมากเก็บเนี่ยนะ
สองคนเล่นหมากเก็บ
หมากเก็บ กัน2คน
มันต้องมีสองอ่ะ
เออ <laughs> มาเก็บมาเก็บ
เก็บกันเก็บ
เก็บเก็บ
หมาก
เก็บ5 5 5 2อ่ะ5
เออ
2
แล้วรู้ไงหมากเก็บมันต้องห้า
ก็มันเป็น5อันเวลาแกเล่นหมากเก็บไม่เคยเล่นเหรอ
ผมเล่นเยอะมากเลยพี่ตุ้ยพี่แค่ห้า
เขาก็เล่นมันเล่นเยอะกว่าห้า
คำตอบสุดท้ายคือ
เออ
เอามา
มันมากกว่าห้าก็
งั้นแกตอบข้อนี้เดี๋ยวพี่ตอบข้อ
คำตอบสุดท้ายคือ
มากกว่าห้าเป็นหกหกสอง
62เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ห้าสอง
เฮ้ย หัวต้น52เหรอพี่
ผมบอกแล้วผมคิดอะไรธรรมดาผมไม่คิดอะไรเยอะ
อะยังไงพี่เอกทำไมออกมาเป็น52 ครับ
ก็นี่ไงก็ต้องเล่นหมากเก็บต้องเล่นทีละ5 เหรียญแล้วก็เล่นกัน2 คน
เห็นไหม เนี่ยโหย
โอ
รุ่นพี่เขาเล่นกันห้ารุ่นผม้เล่นกันหกอ่ะ
รุ่นคุณเล่น6 หมากอะไรแล้วนั่นน่ะหมากเตะเหรอ
เออ เล่นหลายหลายอันไง
อ่ะข้อต่อไป
โอ
นี่เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อ2
้
คืนที่แล้ว
แล้วสองคืนที่แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวฝันซ้ำกัน
ไม่ลืมมุกตัวเองนะ
เมื่อ2 คืนที่แล้วพี่ฝันว่าเจอแบงค์แข่งแบดมินตันกับตี AF
แบง
ครับแบงค์
วงแคสเหรอฮะ
แบงค์ผมเนี่ยแบงค์ผมเนี่ย
แบงค์แข่งแบดมินตันกับตี AF งานนี้เนี่ยได้เหรียญทองระดับโลก
เออ
แต่ถูกปรับแพ้
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
เพราะจริง ๆ แล้วตี AF คือมนุษย์ต่างดาว
เออ ใครมาฝันอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยฝันสุดยอดจริง
ต่างดาว
เอา
เอาอะไรล่ะ
เจอผม
ฟังดีๆ
เจอผม
ฟังดีๆฟังดี
แบ
ผม
ๆแข่งแบดได้เหรียญทองระดับโลก
เออ
แล้วก็ถูกปรับแพ้เพราะว่าตีเป็นมนุษย์ต่างดาว
เออ
ได้ที่หนึ่งมาแต่โดนปรับแพ้ได้ที่หนึ่งแค่หนึ่ง
โลก 0 0
1 0 0
0อ่ะ
อะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะสามเอ้ยอันนี้ขอสามตัวลืม
หนึ่ง 1 1 0
ดาวดาวดาว9
9 9 1 0 9
โอ้ย109
ไงเล่า
ดาวดาวดาว9อ่ะ9
อะไรพี่
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้ยใช่ครับ
นี่
ยังไงพี่
มนุษย์ต่างดาว เราวันนี้เราจะไปต่างดาวได้ เราต้องนั่งอพอลโล 11
อ่ะกลับบ้านเถอะกลับบ้านโอ้ยใครจะไปตอบถูกเลยอย่างนั้นอ่ะ
จะบ้าเหรอ
โอ้
110
ศูนย์ถูกแล้ว
ศูนย์คืออะไร
โลกอ่ะ
เอ้ยถูก
อ่า
เลิก
เฮ้ยโอเคยังถูกศูนย์
เราต้องเอาบอลโลก
เอาบอลโลก11
ถึงจะออกไปต่างดาว
ที่จัดรายการได้กี่โมง
ไม่แรงนะ ของผมบ้าง
อ่ะ
ของแบงค์บ้างครับเมื่อคืน
ตัดสิน
ผมว่าพี่เล่นกันเองดีกว่าไหม
ฝันแปลกครับ เห็นนักล่าฝันพี่ตุ้ยแล้วก็ต้นนี่แหละ
ครับ
จับงูเห่ามาทำอาหารลาบงูเฉยเลยพี่
เอามาทำ
บ้าไปแล้วงูเห่าแผ่แม่แม่เอ้ยแม่เบี้ยเนี่ย
หมูหนึ่ง 2 1 2
ทำไมสองอ่ะ
งูหนึ่งมันเห่าด้วยเห่าห้า
งูเห่ากี่เลขกี่เลขกี่เลข
สองสองสอง
สองสองตัวนี้สองสองผม
งั้นสองไม่เอาสองไม่เอาแล้ว
ผม ตีสอง
เอาหนึ่งเห่าห้า
หนึ่งเห่าห้าบวกกันเป็นหก
1 5เขาเอาสองตัว 1 5
แล้วแต่
เออ
5 5 1เอ้ยเมื่อกี้5 2
5 1
1 5
1 5
5
หนึ่งเห่า
1 5ผิดครับ
เฮ้ยแต่
72ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เพราะลาบผมเคยทำมีส่วนผสม7อย่างแล้วพี่นั่งกัน2คน72ครับ
พอกันเลยสองคนนี้ ผมว่าไปอยู่ด้วยกันได้นะ
ทำลาบพี่ทำลาบมีส่วนผสม7อย่างครับ แล้วก็นั่งกินกัน2คน72ครับ
ไปซื้อเองก็ได้นะ
เออไอ้ที่เหลือไปหาซื้อหรอ
ไม่ว่ายังไงเราก็ให้อยู่แล้ว
ได้โอ้
เรื่องคือเราไม่รู้จะทำอะไรโอเค นี่ยังไม่ได้อวยพรให้กับ 15 ปี
ครับผมก็15 ปีนะครับ Channel V ขอให้พี่ๆทีมงานนะฮะเราบรรดาวีเจดีเจทุกๆคนนะฮะขอให้มีความสุขในการทำงานมาก
รวมถึงคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะฮะอยากให้ฟังกันไปเรื่อยๆนะเติบโตไปด้วยกันนะ15
ถูกต้อง
16 17โอ้โหเป็นร้อยๆปีเลยยังไงก็อยากให้เป็นช่องที่ส่งความสุขให้คนดูทั้งคนดูและคนเปิดเลยนะ
ๆครับ Happy Birthday to you ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากครับพี่ตุ้ยครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนจาก True Fantasia ที่มาร่วมอวยพรให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับผม
เดี๋ยวนี้เรา
หน่อย
นั่งกับรถเปลี่ยนกลับมาเถอะ
น้องให้ตี
พี่เอาลาบงูผมไปกินด้วยนะ
อพอลโล11ไปทำลาบงูโอ้ย
โอ้ย
โอเคพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
มือใหม่ อยากให้เธอนั้นมัน จากคนสองคนใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจก็ใหญ่มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันดีไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชา ติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ให้ใครปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าอย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิด